โป่งลึกบางกลอย หมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี มีกิจกรรมหลายอย่างให้เราทำเลยนะครับ ทั้งการล่องแพที่สนุกสนานเปียกปอนกันไป และน้องๆยังพาเราทำกิจกรรม รวมถึงการเล่นเกมแข่งขันโยนลูกสะบ้านะครับ ไฮไลท์สำคัญของทริปนี้ก็คือการได้ขึ้นไปบนยอดเขาโทรศัพท์ เพื่อถ่ายรูปกับวิวสวยๆ ดังที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ไปติดตามชมกันครับผม
JT Traveller เย้
มาสแตมป์ครับ
มาสแตมป์จ้ะ
ผมที่สาม
นี่นะหน้าหกสิบ
หน้าหกสิบนะ
อุ้ย
เฮ้ยลาย
อันนี้ลายเซ็นลูกช้างที่สแตมป์เซ็นเป็นลายลูกช้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รูปอะไรคะ
รูปกระลิงเขียดหางหนาม
เฮ้ย มาที่นี่ได้สองลาย
อันนี้อะไร
สองลายเซ็นเลย นกกระเรียน
นกกระลิงเขียดหางหนามค่ะ จะเป็น
นกกระลิง
ตัวนั้นนะคะ
อ๋อ
อ้าย
เป็นนกตัวนี้นะ
เหมือนมากเลย นี่โห
น่ารักเลยไม่ผ่านสวย
เก่งจัง ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ถามนิดนึง อยากรู้ว่าอ่ะพอพอเป็นรูปนกแล้วเนี่ยค่ะ ชื่อภาษาไทย
ชื่อชุติมา
ชุติมา
อาจจะเป็น
ได้อยู่ไหมสัญลักษณ์ ซี เอช นะอ๋อ
คือ
แล้วเห็นไหมก็ต้องมาจากลายเซ็น
ชื่อลายเซ็นชื่อของตัวเองแล้วก็
แล้วของพี่อะค่ะที่เป็นรูปรูป
พานิพานิดาค่ะ
ช้าง พานิดา นี่อันนี้อ่านเป็นตรงเป๊ะเลยอะค่ะโอ้ยเจ๋งมากอะเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยที่ประจำอุทยานก็จะมีรูปสัญลักษณ์
ใช่
เป็นของตัวเอง
ใช่
เจอท่านไหนก็จะได้รูปอะไรไปแสดงว่าอย่างที่เนี่ยก็มีหลากหลายเลยใช่ไหมคะ
มีเม่นอีก
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะ
เม่นมีเม่นค่ะ แล้วก็ช้างอย่างที่พี่ได้ไป แล้วก็นกกระลิงเขียดหางหนาม
อ่ะงั้นหนูต้องตามหาเม่นอีก
ใช่
มันต้องมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาตามหาลายเซ็นเม่นกัน
แล้วอย่างนี้ถามนิดนึงบางที่คือได้หนึ่งลายเซ็นอย่างที่นี่ได้สองเป็นเพราะว่าอยู่
นี่หน่อย
ใช่ค่ะแล้วแต่เจ้าหน้าที่
แล้วแต่เจ้าหน้าที่
ค่ะเพราะบางทีเจ้าหน้าที่ก็ออกภาคสนามด้วย
เพราะว่าโลโก้จะต่างกันใช่ไหม
เนี่ยค่ะเว้นที่ไว้ให้เม่นแล้ว
เอาเป็นที่ไม่ให้เม่นแล้ว ถ้าหนูมาอีกทีก็เจอเม่น
ใช่
และอันนี้เป็นโลโก้ของอุทยานแก่งกระจาน
ใช่ค่ะ
เป็นตัวอะไรคะ
เป็นเสือค่ะ
เสือมันดีใจจังเลยมารอบนี้ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เราก็มาสแตมป์ลายเซ็นนะครับวันนี้ได้เป็นลายเซ็นลูกช้างและนกกระลิงอะไรนะ
นกกระลิงเหรอ
โอเคงั้นเราไปกันเถอะมาด้วยความชุ่มชันฝนตกด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็จะขึ้นรถ โฟร์วิว เพื่อขึ้นไปโป่งลึกบางกลอยนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันลานจอดรถนะครับ ถ้า นักท่องเที่ยวที่เอารถมาจอดที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานสามารถจอดรถตรงนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ เราก็จะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ก่อนที่จะ นั่งรถโฟร์วิวขึ้นไปนะครับ วันนี้ชุ่มฉ่ำด้วยสายฝนเลย ก็ดีครับจะได้ไม่ร้อน ห้องน้ำเยอะครับที่นี่เป็นชักโครกด้วยนะครับ ห้องน้ำสะดวกสบายเลย เราขับรถมาจอดที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วก็มาต่อโฟร์วีเพื่อจะไปที่บ้านโป่งบางกลอยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน นะ
เอ
ทักทายด้วยนะครับ
บ๊ายบายเอ
เป็นช่อง YouTube น้องใหม่ โอเค มาดูกันวันนี้ฝนตกถนนน่าจะดี เราน่าจะไม่เจอฝุ่น อันนี้โชคดีของการวันนี้ฝนตกเนาะ
มันพุ่งมันต้องขึ้นอีกค่ะ มันมันมันต้องแบบโฟวิวขนาดนั้นที่จะขึ้น
ตชดโป่งลึกอ๋อ
เคยมาเมื่อนานแล้วว่าเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อค่ะ นี่คือชื่อ
เราอยู่ที่ด่านเขามะเร็วนะครับ เป็นด่านตรวจ กำลังจะขึ้นไปโป่งลึกบางกลอย
เช็คชื่อพร้อม
ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงโป่งลึก สามสิบ กิโลเมตร เป็นจุดที่เริ่มเป็นทางดินแล้วนะครับ ใช่ไหมใช่ดินแล้ว แต่ทางก็ยังร่มรื่นวันนี้โชคดีที่ฝนตก เราก็เลยอาจจะไม่ได้เจอฝุ่น
อืม
นี่ไงนี่ไง ที่เขาบอกต้องมาเล่นน้ำกัน
โอ้
อืม
แต่ก็โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็โอกาสขึ้นไปก็คือเราต้องเอารถเราไป ใช่ใช่
ความสวยงามระหว่างทาง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึกครับ หน่วยพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ที่กจ หนึ่งศูนย์ห้วยแม่เสลียง
ตอนนี้เราเตรียมตัวจะไปล่องแพแล้วนะคะ
ผมไปถ่าย ตอนนี้เรากำลังจะลงไปล่องแพกันครับ
กล้องไหนเนี่ย
แล้วก็จะไปที่
มาเร็วมาเร็วมาด้วยกันเรา
หมู่บ้านไปเจอเด็กๆ
ตรงนี้
แก๊ง
ไปแจกขนมเด็กๆ
ดีกว่าไหม
เดียวกัน
กัน
ขยับมาตรงนี้
อ่ะขยับมานี้ก่อน
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้เราพร้อมลุยแล้วค่ะ ไป
ไปกันครับ เดี๋ยวเราก็จะล่องแพกันแล้ว
ใช่อันนี้อันนี้ถูกแล้วครับ
อันนี้ถูกแล้วค่ะ
อ่ะอันนี้ถูกแล้วครับ
เปลี่ยนคนนั่ง
อ๋อสลับ
แต่หันหน้ามาทางนี้
เดี๋ยวนู้นเราเขับมารับ
เราก็นึกว่าเหมือนเรือ
พร้อมไหมครับ พร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
สู้ๆสนุกส้นาน
เย
พร้อมมาก
เดี๋ยวเราไปด้วยกัน นี่
I'm ready to go.
เย้
พร้อม ลุย เดี๋ยวกูหลังเอง
เดี๋ยวจะลองดูว่าจมไหม
จะได้ออกไหม จมไหมถ้าจมเราจะได้เปลี่ยน
จมจมจม
จมจมจม เฮ้ย
ยังไม่ทันไป
ตอนนี้ยังไม่ได้พายเลยแพจมลุกเปลี่ยน
ยังไม่ทันไปไหนเลย
เราต้องไปแพใหญ่กว่าเดิม พร้อมไหมรู้สึกมั่นคงขึ้นไหม โอเคไป
โอเค
พร้อมยัง
พร้อม
สู้ลุย ตอนนี้กำลังนั่งแพแล้วนะครับ เตรียมตัวจะออกเดินทาง
มันยังไงนะเนี่ย มันยังไงฮึ แพเขาครับ แพเขาไม่ใช่แพเรา
ไป กำลังจะล่องแพ
ลำที่สามแล้ว
อ่าเปลี่ยนลำที่สามแล้วไม่ได้ไปสักที
ลำที่สามแล้วจ้า
แพกำลังจะออกแล้วนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวกันแล้วเฮ้ยเราลำแรกเลยเนี่ย
เริ่มเดินทางแล้วจ้า
เราเปลี่ยนแพทั้งหมดสามลำกว่าจะออกเดินทาง บรรยากาศการล่องแพข้างทางสวยงามมากเลยนะครับ โชคดีวันนี้ฝนตกเลยมีน้ำเยอะ ทำให้การล่องแพเราสนุกสนานมากขึ้น ไหนหันหน้ามาดูหน่อยวางมือถือจับดีๆนะ ลำถัดไปลำหลังๆตรงนี้ก็จะเป็นที่กางเต็นท์นะครับ เรากางเต็นท์กันอยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังล่องแพเปียก สังเกตว่าแพลำนั้นนะครับ แต่ละคนก็จะยกกล้อง <laughs> ถ่ายวิดีโอหมดเลย เดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้ ใช่ ถ่ายฝั่งนู้นด้วย ดูข้างหลังฝั่งนี้สวยมากเลยอ่ะ เขามีเมฆหมอก ดีมากเลย แนะนำเลยครับโป่งลึกบางกลอย มีน้ำให้เล่นนะครับ อ้าวเตรียมตัวนะครับ พร้อมนะ สามไป ลุย ข้างหลังครับข้างหลัง ข้างหลังเป็นไงบ้างเอ่ย
วันนี้แก๊งโฟวิว
แก๊งโฟวิวครับ
รวมหกคนที่มาด้วยกัน
เรามากันทั้งหมดหกคน
เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมทริป
โฟวิวล้อไม้ไผ่
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เราไม่ไผ่แล้ว
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นไม้ไผ่ครับเรือ
อ่า ไม่ไผ่ครับ
เป็นแพไม้ไผ่
เอ้ยข้างหน้ามีอีกมีอีก
ดีไหม โอ้โหอันนั้นเยอะอันนั้นเยอะได้อยู่
เอออันนั้นอันนั้นเยอะ
อันนี้น่าสนุก
ไปแล้ว
ตอนนี้ก็มีเรือตามเรามาอยู่นะครับ
ตรงนี้เงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง
ใครวะมึงพูดเหรอ
โอ้ดีนะ
เหี้ย
เงียบ
ฟังเสียงธรรมชาติกันดีกว่านะ
อืมใช่
สิ
อ๋อพายแบบแคนูก็ได้นี่นะ นี
เฮ้ย
่
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าป่า
ถูกแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เบรกมัน
เตรียมเข้าแถว
ไม่เป็นจังหวะตีโค้งไง ต้องอย่างนี้เออ
อืม ไม่ใช้เรือครับ
ใช้เรือข้ามเอา
ตรงข้างหน้าจะเป็นสะพานแล้วสะพานข้ามระหว่างหมู่บ้านโป่งลึกกับบางกลอย
แล้วมีรถผ่านได้ไหมอืมเด็กๆมากระโดดน้ำเล่นกันค่ะ
เบื้องหลัง อืมครับ
เออบรรยากาศดีมากนะแนะนำว่าให้มา
เดี๋ยว เสื้อชูชีพไปนี่เลยใช่ไหมครับ ครับผมเตรียมไว้ในนี้ครับ ไปขึ้นไปก่อน ปึ๊บ เอ้ยโทษครับโทษผมช่วยผมช่วย ใช่ครับ เราขึ้นมาจากเรือกันแล้วนะครับ
มาครับมี กิจกรรมดีๆเล็กๆน้อยๆ
ใช่
คนละชิ้นคนละชิ้น
ขออนุญาตแซงเขาแทรกคิว <laughs> ผมก่อนนะ
อ่าแซงคิวแล้ว
เดี๋ยวเราไป
คนคนละชิ้นนะอ่าคนละชิ้นคนละชิ้น
ก่อนละลูก
ไกด์บ้านโป่งลึกแต่แต่จะพาไปเที่ยวบางกลอยก่อน
ใบบัว ไกด์ชื่อใบบัวอีกคนชื่ออะไรคะ
อ๋อน้องใบบัว
ชื่ออะไรลูก
บูกี้
น้อง
กี้
กี
อ๋อน้องใบ้บัวน้องคุกกี้
คนหนึ่งใบบัวกับบูกี้
พี่ขออนุญาตอัดคลิปนะ พี่อยากฟังหนู
ใช่พี่จะไปโปรโมทด้วย
เป็นไกด์นำเที่ยว
จะได้มีแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะๆหนูจะได้กินขนมกันเยอะๆ
มาแล้วใครจะมาเป็นไกด์อีกมา
ไกด์
ใครพูดไทย ใครพูดไทยเก่งที่สุด
เออใบบัว
ใบบัวนะ อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาต
เขาสร้างมานานยัง
นานแล้วค่ะ
นานมากเลยก่อนหนูเกิดเลยใช่ไหม
น้องใบบัวพูดไทยเก่งที่สุดใช่ไหมในนี้ เห็นน้องข้างหลังเขาบอก ใช่ไหม
หนูเรียนอยู่ที่ไหนกัน
<laughs> น้องไม่ต้องเกิน
เรียนโรงเรียนตชดค่ะ
ตชดบ้านโป่งลึก อ๋อ
ตามอะไรอะ
ติดเหรอ
ผมรอรับขนมอยู่ครับเนี่ย
ใช่ เออเขาทวงสิทธิ์เขาอยู่นะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีได้ไหม
สวัสดีได้เปล่า
บางตัวค่ะบางตัวสวัสดีด้วยค่ะบาง
เขากินได้ใช่ไหมอ่ะ
กินได้ค่ะ
อื ม
หนักเลย
เห็นไหมเขายังไม่ได้
โอ้เขายังไม่ได้ว่ะเขายังไม่ได้เว้ย
ได้แล้ว มาเข้าแถว
ไม่ขอ
ไอ้นั่งเลยนั่งเลยอ่ะ
นั่งนั่งนั่งสวัสดี สวัสดีก่อน โอ
อ่า
้
เอ้ยระวังระวัง
เดี๋ยวน้องเขาเดี๋ยวเขาจุก
ต้องชิ้นใหญ่ๆอะโดนนิ้ว
น้องหิว
เอาไป
หวัดดีหวัดดีกัน
โอ้ย
อ๋อไป
หิวแหละ
แหละดูออกมา
ไป
มาทางนี้ค่ะ
ไปกันต่อ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านบางกลอย บ้านโป่งลึก อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
นั่งก่อนรอ รอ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 ก่อนรอก่อน
มาเข้าคิวด้วยเหมือนกัน
ไม่หอม
ไว้หอมนั่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาไม่หอมติดใจแล้วว่า
ไว้หอมนั่งรอก่อน เป็นเด็กดีนะคะ
มาเข้าคิวเข้าคิว
ทานให้อร่อย
พอแล้วคนละชิ้นคนละอันให้กินแล้ว
ใช่ใช่ใช่คนละชิ้นคนละชิ้นกล้วยหอมเอาเยอะละ
เออ
กล้วยหอมแบ่งให้น้องคนอื่นด้วย กล้วยหอมได้อีก
เดี๋ยวขากลับก่อนถ้าถ้ายังเหลือถ้ายังเหลือเดี๋ยวขากลับก่อน
เธอไม่เผื่อใครเลย
เดี๋ยวมีน้องอีก
เอ้ากล้วยหอมมีน้องด้วยเหรอ อย่าให้ตามมานะอย่าให้กล้วยหอมไปตามน้องมาหรือหรือพี่ต้องฝากของให้เขา
น้องไม่รู้
พี่คะถ้าถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ห้ามถ่ายรูปค่ะ
อ๋อตรงไหนอ๋อตรงนั้นนะโอเค
อ๋อเหรอ ศูนย์พัฒนานั้นน่ะเหรอ
ห้ามถ่ายรูปแต่สามารถดูได้
อ๋อ
ตอนนี้เรามาที่ศูนย์ฝึกศิลปาชีพบ้านบางกลอยนะครับ
นี่ไงเขาเขียนว่า
เดี๋ยวข้างในจะห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดู
พาไป
การทอผ้า
พาไปเลยจ้า
ของที่นี่นะครับ
ที่เนี่ยเหมือนเป็นที่ทำงานเหมือนโรงเรียนอย่างนี้เลย
ไปเล่นเกมกัน ป่ะ น้องพาไปเล่นเกม ตอนนี้เรามีกิจกรรมเล่นกับน้องๆนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะชวนเล่นขาต่อ
เขาเรียกอะไรภาษาอีสานคาทุเขต
ไม่รู้ขาต่ออะไรกูไม่รู้ แต่บ้านกูเรียกขาตกเขกว่ะ
กูจะเดินได้ไหมวะ
ได้ เอาเลย
ที่ที่เขาทำเป็นที่เหยียบ
ล้มมาอย่าหัวเรอนะ
เฮ้ย ไม่ล้มหรอก ระดับนี้
ว่ากูไม่ได้ว่ะ
เอานิ้วโป้งง่ามนิ้วโป้งจิ้ม เออ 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 นั่นแหละ
ลองดูลองดู
รอดไหม
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
ดูภาพกีฬามันๆไหม
ลองดู
ขอดูภาพกีฬามันๆก็ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้มล้ม
ไม่ได้เหรอวะ
เออไม่ได้
กติกาเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตถ่าย
อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ไม่เกี่ยว
กติกาคือ อ้าว ไม่ใช่ละ
กล้วยหอม
โยนให้ฝั่งแข่งกันค่ะ
กล้วยหอมมานี่จะกินไหมนั่ง
โอเค
ของใครล้มหมดก่อนคือผู้แพ้
นั่ง นั่งก่อน
โอเค
แต่ถ้าเราโยนของเขาล้ม
ครับ
แล้วทีหนึ่งแล้วเราโดนซ้ำอีกทีหนึ่งคือฟาวล์ลูกนั้นจะฟื้นค่ะ
อ๋อ
มีฟืนได้ด้วย
ของใครล้มหมดก่อนผู้แพ้
คือมันโดนได้ลูกเดียว สมมติโดนนี้ลบแต่ว่ากิ้งไปโดนนะฟาว
ไม่ฟาวล์ค่ะ
นี่นะ
ถ้าโดนลูกเดิมลูกเดิมที่ล้มแล้วอ่ะ
อ๋อ โอเค แล้วก็จะฟื้นขึ้นมาด้วย
ใช่
โอเค
แต่ถ้าเราโยนของเขาล้มหมดก่อนเราชนะ
อ่า ทีมละกี่คนครับ
แล้วแต่คนเล่นค่ะ
อ่า เราจะแบ่งทีมกันยังไง อย่าเพิ่งเราจะแข่งกันหรือว่าเราจะรวมกัน
ก็เรือก็เมื่อกี้ที่มาแพ้ใครก็แพ้อ่าแยกตามแพ้เลยอ่า
อ่า มา มา
อ่า
โยนท่าไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ท่าไหนก็ได้
โอเค ไป อ่ะ
อ่า
ถ่ายให้หน่อยนะ
ระวังหล่นนะอย่า
ค่ะ
โอเค
ล้มนะ
เร็วๆเริ่ม
ถือไว้ละ
ไม่ไม่เริ่มเลยเหรอ
อ่ะเราต้องตั้งใหม่
ตั้งก่อนไหมตั้งก่อนตั้ง
เอาเริ่มใหม่เลยศูนย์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 
เฮ้ยน้ำหมูนะ
เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ
โอเค
อ่า เราต้องมีหกลูก ตอนนี้มีกี่ลูก
หกยังอ๋อผัดกันไงผัดกัน
คนละสองไป
อ่าไปคนละสอง
โยนยังไงวะเนี่ย
เลงซ้ายเลงขวาได้ค่ะ
อุ้ยเกือบไม่ได้เยอะ
เอากิ้งไม่ได้ใช่ไหมต้องโยนป๊อยอะไรเหรอ
ได้ได้ เดี๋ยวท่าไหนก็ได้กิ้งก็ได้
ไม่ยังไงก็ได้ให้มันโดนลูก
อ๋อ
ทำไปเลย
ให้ลูกมันล้ม
อุ้ยฝีมือเว้ย
เอ้าหูเก่งอยู่นะเก่งอยู่นะสไตล์เลยก็ได้
ว้า
โบลิ่งอ่ะ
เฮ้ย
เขาให้โยนเขาไม่ให้ปลา
ปาได้ไหม
ปลาได้
ปาไม่ได้เหรอ
ได้หมดแหละ
ได้หมดได้ทุกท่าเออ้
ได้หมดท่าอะไรก็ได
จะตีลังกาแล้วปลาก็ได้
กะว่าจะหนึ่งสองอย่าให้เอาไปสองอันนั้นล้มหมดเลยอ่ะ
เราดอฟสองรอบก่อนแล้วค่อยปลา
เอ้
เอ้ย
ย
รอดเว้ย สู้เขาเว้ย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารับนะ
อ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นโยนหกลูก
<laughs> ไม่น่าจะ มันน่าจะรู้ผลแพ้ชนะ
คนละสองคนละสอง
โอ้
เราได้หนึ่งแต้มแล้วมา
อุ้ย
เฮ้ยหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า เฮ้
อุ้ยได้สองเลย
ยเฮ้ยอย่างนี้กี่ลูกอย่างนี้ได้กี่ลูกสอง
โอ้สุดยอดเลย สองลูกไง ได้สองลูกไง สามเลยชนะไปเลยกะกินข้าว
สามแล้วอ่ะสามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
ยังไม่ครบยังไม่ครบ เผื่อได้หมด โอ้ย หมดยังคะ
อีกสองอีกสองลูกอีกสองลูก
มามาเดี๋ยวน้องน้อง อ่ามา อ่ะเร็วเร็วลูกสุดท้ายแล้วเร็ว
เอ้ย แพ้ เราแพ้แล้ว
สุดยอด
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
โอเค
ในที่สุดเราก็หมดกระดาษ
เราได้กลับบ้านไปกินอะไร แล้วเราก็จะได้กินขันโตกนึกว่าจะกินขันโตกพรุ่งนี้เช้า <laughs> โอเคไปต่อ
บ้านหนึ่งมีกี่คน
วันหนึ่งบางคนก็มีห้าคน
โอ
อืม
บางค้น
โอ้ โอเคโอเค
บางคนก็ยี่สิบคนเลยค่ะ
โอ้
วิ่งคนเดียวหรือวิ่งเป็นทีม
อะไรลูก
วิ่งคนเดียวนักวิ่งลมกด
ขนมตรงนี้มีแต่ถุงแล้วเนี่ย
เนี่ยเฮีย
เก่งมากเลย
อยากอ่ะ
บางคนเป็น
ไปเราไปกันเถอะ
บายบาย
น้องบ๊ายบาย
เก็บคนทิ้งนัดกาแฟเลยค่ะ
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องไปส่ง
หนูไปส่ง
น้องๆจะไปส่งเราฝั่งนู้นโอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม เจ ที Traveler เย้ เอ้
Thank you.
thank you
Goodbye, see you.
ขอบคุณน้องๆไกด์นำเที่ยวทุกคนเลยนะครับ น่ารักมากๆเลย
มาดูขันโตกมื้อเย็นกันครับเราได้มาหกคนสองเซตนะครับอันนี้คือไข่เจียวใน
ตำนาน
ตำนานนะครับน่ากินมากเลย
ว่าไอ้ถ้วยสีเขียวเนี้ยนะ
ไข่เจียวแล้วก็น้ำพริกอะไรนะ เรียกอะไร
ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
มันคืออะไร
อันนี้นะอันนี้หยวกกล้วยอันนี้หยวกกล้วย
ซุปอ่ะ หยวกกล้วย
หยวกกล้วยน้ำพริก
ผักต้มแล้วก็ปลาทอดแล้วก็
มัน
ทอดมันปลา ได้แบบเขารอแล้วเนี่ย
มันแบบร้อยแล้วเหรอ ในแบบรอแล้ว
เอากล้องกล้องหน่อย
ได้ได้ได้
เราได้เพื่อนใหม่ร่วมทริปนะครับ น่ารักทุกๆคนเลย หลังจากเล่นน้ำถ่ายรูปเรียบร้อย เราก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็มีปาร์ตี้เล็กๆกัน สักพักเราก็เข้านอนฟังเสียงน้ำไหลนะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ตีห้ายี่สิบห้านาที เตรียมขึ้นเขาโทรศัพท์นะครับ อันนี้คือทีมขึ้นเขาโทรศัพท์
เมื่อกี้แค่เริ่มต้นนะก็เหนื่อยแล้ว แนะนำว่าควรมียากันยุงนะคะ แล้วก็ไม้โพไม้ค้ำนิดนึง
ยอดเขาโทรศัพท์ ร้อนมากเลยเดินขึ้นมา มาชมบรรยากาศบนยอดเขาโทรศัพท์กันครับ หลังจากเราเก็บรูปถ่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวเดินทางลงไปเก็บเต็นท์นะครับ เพื่อทานมื้อเช้าและเตรียมตัวเดินทางกลับครับผม
กินครับ
เรากำลังจะกลับครับลงจากเขาโทรศัพท์โป่งลึกบางกลอย
ที่ไม่มีสัญญาณ
ใช่
เขาโทรศัพท์ที่ไม่มีสัญญาณ
เขาโทรศัพท์ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ที่คุณหลอกดาว
อืมวิว ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ เราเดินมาถึงแล้ว ไปไหนกันต่ออ่ะ ไปซื้อทุเรียนก่อนนะ
อ๋อ สี่จุดห้าศูนย์ กิโลเมตรนะ
นู่นนั่นมาตรงนั้นเอง
เก็บเต็นท์แล้ว เตรียมตัวกลับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับกันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะทานข้าวกันก่อนที่ในหมู่บ้านครับ แล้วก็ว่าจะไปเที่ยวดูนกผีเสื้อบ้านกลาง
อ๋ออยู่ตรงนี้
ร้านป้าพจน์อยู่ตรงนี้
แต่เขาขายอาหารเหรอ
เขาบอกมีกับข้าวด้วยพี่
นี่ไงเราเข้าสู่หมู่บ้านโป่งลึกบางกลอย แล้วก็นี่คือสะพานแขวน
ยังสบายดีอยู่
สบายดีอยู่ไหมคะ
หลังจากที่เราเดินทางลงมาจากบ้านโป่งลึกบางกลอย แล้วก็แวะไปเที่ยวบ้านกลางเพื่อถ่ายรูปผีเสื้อสวยๆนะครับ อันนี้เป็นภาพบางส่วนที่ให้เพื่อนๆดูนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์ให้เพื่อนๆชมด้วยนะครับ พบกันใหม่ทริปหน้า